สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดี ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยค่ะ นี่ก็เป็นรายการ ของที่แม่บัวจะส่งให้น้อง เพื่อนรุ่นน้องค่ะ เพื่อนรุ่นน้องอยู่ที่ กรุงเทพนะคะ อันนี้ก็เป็นเขียดที่แม่บัวทำตากแห้ง แม่บัวก็จะจัดส่งให้น้องเขาอยากกิน อันนี้คือรายการอ่อมกบ อ่อมกบนี่แม่บัวทำไว้แล้วรวนอย่างดี เป็นกบนา2 กิโล อันนี้ก็จะเป็น แมงลัก ชะอม อันนี้ผักขะแยง ที่น้องเขาชอบ อันนี้ก็จะเป็นบวบ ค่ะ บวบค่ะ บวบนี้ไม่แพงนะแม่บัวซื้อ25 บาทเอง ได้เยอะมาก นี่ค่ะ ให้ข้าวแกงหน่อไม้ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้หวาน แม่บัวปอกแล้วก็นึ่ง อันนี้สดค่ะ หน่อไม้หวานสดๆเพราะว่า ยอดเขาสวย อันนี้เป็นกอยค่ะ กอย ฟักทอง บรรจุใส่ถุงเสร็จก็จะไปส่ง ห้องเย็น เขียดตากแห้งแม่บัวทำเอง ทำไปให้น้องเขา เป็นคนกรุงเทพโดยตรง แต่เคยไปอยู่ภาคอีสานไปอยู่ในชนบทก็เลยกินเป็น คุยกันไปคุยกันมาถูกคอ <laughs> เขียดแห้ง เขียดแห้งนี่กิโล8ทำส่ง อันนี้ไม่สวย หักขาด นี่ค่ะ เก็บไปส่ง ปลาร้า น้องเขากินเป็น กอย หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้หวาน ไม่ใช่หน่อไม้ตรงนะคะ เป็นหน่อไม้หวานโดยตรง รายการส่ง เดี๋ยวส่งไปให้น้องครับ ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ